ครับเราเดินทางมาถึงวันที่ 11 ของการเดินทางแล้วเช้านี้เรา ขับรถจากโยโกฮาม่านะครับ ข้ามอ่าวโตเกียวนะครับ มีสะพานข้าม ไปฝั่งจังหวัดชิบะนะตรงแหลมที่เป็นแหลมยาวๆ ที่หมายแรกเราวันนี้ Mother Farm นะครับ เป็นเหมือน ฟาร์มแล้วมี สวนสนุกมีเครื่องเล่น มีกิจกรรมวันนี้แดดดีมาก อุณหภูมิน่าจะประมาณ 18-21 นะฮะแล้วก็ ฟ้าเคลียร์น่าจะถ่ายรูปสวยนะครับ เราใช้เวลาขับประมาณ 1 ชั่วโมง 6 60 70 70 กิโลประมาณ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Mother Farm จะดีไหมครับ เดี๋ยวติดตามนะครับ ครับวันที่ 11 นะครับ เรามาถึง Mother Farm นะฮะที่ชิบะนี่ขับรถมุดอุโมงค์อ่าวโตเกียวมานะครับ เดี๋ยวจะซื้อไอติมไอศครีมทานก่อน เดี๋ยวไปดูว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ อากาศเย็นนะ 17 องศาแต่แดดแรง ไปดูกันนะครับ ดูหน้าคุณหนูสิ พุทรู นั่งรถ shuttle bus นะครับ ขึ้นไปข้างบนนู้น ยอดเขานะครับสวนสนุกแบบบ้านนอกพวกนี้ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะ ซื้อตั๋วที่ตู้นะครับ แต่อันนี้ดีหน่อยว่ามีภาษามีรูปให้ด้วย ปกติมีภาษาญี่ปุ่นเราก็ต้องเดานะครับว่าเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวดูซิ อ๋อแต่อันนี้มีตู้ที่เป็น English ด้วย นี่ English menu โอ้ นี่ bye bye ก่อน ตายแน่ <laughs> มาแล้ว bye bye หน่อย อันนี้มานั่งกับม้าเนี่ย อันนี้มานั่งกับม้าเร็ว
เงยหน้าหน่อย เอาวะเนี่ยเป็นโจรน่ะ
เดี๋ยวน้ำก่อนมองก็
หยุดป๊าป๊า
はい、準備はいいですか？はい、それでは出発進行、いってらっしゃい。
เสียนิดเดียวคุยหน่อยไหมอ่ะ จับมือหน่อย
มาแล้วแล้ว โอ้โหดูวิวนะนี่ดูวิวฝั่งขวา อันนี้ดูวิวฝั่งขวา อ้าววนแค่นี้ ตามพี่เข้าไปลูก อันนี้จะมาที่เหมืองแร่นะลูกใช่ไหมคะ โอ้โห
で、これをね、ここに。
น่าต้องมาดูข้างบน
じゃあ、この中身をここにジャ
โอเค เทลูกเราจะมา เหมืองนะลูกเหมืองโอเค
はい。じゃあ、こことここをこうやって持って、
อ๋อ
で、ここにつけて、開けた方がいい。よし。はい。で、このままつけて、ここで、
โอเคค่ะ
ジャブジャブジャブ。
โอเค โอเคเก็บเหมืองแล้วลูกโอเค
はい。じゃあ、こことここをこうやって持って、
อ๋อ
で、ここにつけて、開けた方がいい。よし。はい。で、このままつけて、で、こうやって、
โอเคค่ะ
ジャブジャブジャブ。
โอเคเก็บเหมืองแล้วลูก
オッケー。そしたらこうして、で、この袋に。うん。うん。はい。で、こうやって入れていってください。はい、ありがとうございます。
ล้างอีกรอบก็ได้ลูกล้างอีกรอบก็ได้
ให้กี่อัน
ให้หมดเลย ล้างหมดเลยลูกล้างอีกรอบเอาลงไปในน้ำ กลับข้างล้างอีกรอบหนึ่งเยอะๆแรงๆเขย่าเขย่า อย่างนี้นี่เขย่าอย่างนี้ค่ะนี่ซ้ายขวาซ้ายขวาเบาๆเบาๆ
สวย หนูเป็นคนที่ชอบเพชรมาก น่ากลัว
นั่งก่อนลูกนั่งก่อน
มืดอ่ะ
นั่งก่อน ยิงยิง ทำงี้นะนี่ทำงี้ค่ะ ทำงี้นะนี่ทำงี้กดที่จอนี่ นี่นี่
บ๊ายบายหน่อยนะบ๊ายบาย บ๊ายบายกันหน่อย บ๊ายบายกันหน่อย ใช่
รถไฟโทมัส นี่ เดี๋ยวเราจะไปเขาวงกตกันนะคะ
ไปกันเลย
ต้องไปเก็บสแตมป์มาฝากแม่สี่สแตมป์ไม่ได้โอเคไหม Let's go
Let's go อันนี้ไม่ได้ตัน อันนี้ นี่เราเจอหนึ่งสแตมป์แล้ว
ไม่ใช่สแตมป์มันต้องปั๊มได้ลูกนี่เราทำไมคะ
ตอนนี้ค่ะเราเจอสแตมป์แล้วค่ะ
โอ้ยเรามาที่เขาวงกตเรามาเจอสแตมป์แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะทุกคนนี่ค่ะทุกคนดูค่ะเราสแตมป์แล้ว
เหลืออีกหนึ่งอันเราต้องไปหาให้เจอลูก
ว่าไงคะ โอ้โห
ได้รางวัลมา
ให้ไปเก็บสแตมป์เนี่ยแล้วก็เขามีบัตรส่วนลดให้2เกม300
โอเค
แล้วก็ เขาหัวเราะนิดๆไม่รู้เราทำถูกหรือเปล่า ไปค่ะขึ้นรถเราไปเล่น เดี๋ยวนะเอาเลยนี่ค่อยได้จริงหน่อย ไปไหนต่อลูก
ดู ป๊าป๊า ป๊าหยุด
ไหนลูก
เอาอันที่มีรูบิกค่ะ โอ้นิชิโอเหลือนัดเดียว
โดนเต็มๆนะโดนไหมโดนนะ
ทำไมเก่ง
โดนแต่ไม่ลง
มา
นี่เขาอีกไหมลูก
第二の
ระวังแพ้แย่งระวังแพ้แย่งอะไร
ให้ฟังหน่อย
เอ๊ะ อันนี้หนูระวังมันกัดมือเปล่าไม่กัดหรอมั้ง
ให้ใหญ่ๆนะนี่ให้ใหญ่ๆให้ใหญ่ๆไปเลยลูก ให้ใหญ่ๆไปเลยลูก
น่ารักจัง ให้ใหญ่ <laughs> น้ำลายแพ้ กะจี
เร็วๆลูกเร็วๆเดี๋ยวเราจะต้องไปแล้ว นุ่นจับหลังเขาลูก นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มาตัวนี้ จับตัวเขาจับตัวจับหลังเขาได้ เป็นไงลูกขนเขารู้สึกเป็นไงฮะ
แข็งแข็งนุ่มๆแหละคุณแคปิบาร่า ฮัลโหล
รีวิวทางขึ้นทางด่วนครับนี่ ไม่แน่ใจว่าปิด4 ทุ่มหรือเปล่า <laughs> ทางด่วนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับEDC เนี่ยบัตรทางด่วนเนี่ยเขา ถ้าเป็นด่านบ้านนอกบ้านนอกเนี่ยบางทีก็ไม่มีคนเก็บเงินนะครับบางทีขึ้นได้เฉพาะบัตรทางด่วนจริงๆด้วยครับนี่ โอเพน6 โมงถึง4 ทุ่มเลยเห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราดูยังไงกันสักครู่นะครับเข้าทางไหนนะ ของเราโอเค ถ้าไม่มีบัตรทางด่วนหรือเงินหมดก็เชิญวนกลับเลยนะครับ เรามีบัตรทางด่วนนะ นึกว่าไม่ให้ไปซะแล้วนะครับ โอเคขึ้นมาก็เป็น จุดพักรถเล็กๆไม่มีห้องน้ำมีตู้กดน้ำอะไรอันนี้ไม่มีร้านอาหารนะครับ
ดูดิ
ไปเราจะไปที่ไหนนะครับวันนี้เราเย็นช่วงบ่ายนี้เราจะไปไหน
Onjuku Beach.
ออชกุบีเราจะนอนริมทะเลนะครับ โอเค ไปกันเลย เนี่ย โอ้ยซิ่ง น้ำเค็มนะครับดูปลานี่ ปลาอะไรเนี่ยกระพงเหรอ ทำไมตัวใหญ่จังเลยอ่ะ ครับเรา มาถึงอูฐแล้วเรียกว่าอะไรนะฮะนี่
Onjuku Beach.
ออนจูกุบีชนะครับเป็นสุด ตะวันออกของแหลมชิบะยาวๆนะครับ ตรงนี้นี่ ห่างจากนาริตะน่าจะเกือบ2 ชั่วโมงไหมเดี๋ยวต้องลองดูซิว่าเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับว่านาริตะ
หนาว
ชั่วโมงครึ่งไม่ไกลครับไม่ไกลไม่ไกลเท่าไหร่ ครับนาริตะชั่วโมงครึ่งนะครับ โอ้ธรรมชาติคลีนมากเดี๋ยวเราจะนอนโรงแรมเราน่าจะอันนี้ครับแถวๆนี้โอยุกุโอชิเกะนะครับ
แม่ นี่คือลูกกู
นานี่
อากาศหนาวนะครับ17องศาลมแรงมากเล่นเซิร์ฟกัน โอ้เต็มไปหมด ยอมใจครับแต่ทรายน่าจะแข็งนะเพราะว่าเห็น สี่ล้อเล็กวิ่งลงไปเนี่ยไม่ติดเลย นะครับเราเข้าโรงแรมก่อนนะครับ bye bye พี่อูดก่อน bye bye ครับเรามาถึงแล้วนะสุดแผ่นดินตะวันออกของแหลมที่เป็นของจังหวัดชิบะเลยนะครับ เรามานอนที่ซันแดนนะครับโรงแรมซันแดนเดี๋ยวเรากำลังหาทางเข้าอยู่ ว่ามันเข้ารูไหนน่าจะรูนี้ครับรูนี้โอเค
อันนี้ป่ะนี่ขวามือนี่ขวามือนี่ นี่
เจอแล้วโรงแรมเรานะครับ โอ้มีเทสลาจอดอยู่ด้วยมีเทสลามาพักด้วย แล้วยังไงล่ะครับเดี๋ยวดูนะครับ จอดตรงไหนนะ ล็อบบี้อยู่ไหนนะไปวนดูซิ ดูบรรยากาศนะครับ โรงแรม เดี๋ยวขอวนดูก่อนนะครับว่าล็อบบี้อยู่ตรงไหนนะ
สุดแล้วป๊าป๊า
สุดแล้วครับ
นี่แหละ ล็อบบี้อยู่ตรงนี้
เดี๋ยว ครับเรามาถึงแล้วนะ Sundance Resort Onjuku นะครับบรรยากาศก็จะ90 90หน่อยนี่ เข้ามาดูครับ ห้องน่าจะมีไม่เยอะครับนี่ มีคนรอเช็คอินอยู่5-6ห้องนะครับ เดี๋ยวเช็คอินกันนะครับ พาสปอร์ตมาถึงแล้วนะครับ Sundance Hotel Onjuku นะครับติดทะเลสุดตะวันออกของแหลมชิบะ ก็เป็น single corridor นะครับทางเดินเดียวโรงแรมน่าจะแบบยุคแบบ 2530 อะไรเงี้ย2540นะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวดูว่าจะใช้ได้ไหมครับ ก็เป็นแห่งเดียวในแถบนี้ที่ขายใน booking.com นะครับ พรุ่งนี้เราจะไปดูปลาวาฬออก้าแถวนี้เราเลยเลือกนอนที่นี่นะเดี๋ยวเรามาดูซิ อ๋อมีเครื่องซักผ้าด้วย ห้องจะเป็นไงบ้างนะ ระบบยังเป็นคีย์ไขอยู่นะครับ เฮ้ย let's go
เอ้า ถ้าไหนห้องนอน
ถอดรองเท้า
อันนี้หาแล้ว อยู่ในห้องนอน
ถอดรองเท้าลูก
ห้องนอน ห้องนอน
โห นี่เป็นเสร็จแบบนี้เลยนะ
ไม่มีห้องนอน แม่ไม่มีห้องนอน
Nani บอกว่า
เปิดไฟหน่อยค่ะ
Nani บอกว่าไม่มีห้องนอน
ไม่มีห้องนอนเหรอคะ
ใช่
ห้องนอนหายไปไหนเนี่ยเดี๋ยวดูซิ ดูวิวหน่อยซิเป็นไงบ้าง
อะไรเนี่ย
โอ้ย
วิวสัน
นะครับรุ่น
ป๊าป๊าเดี๋ยวก่อน
90 ครับวัยรุ่น 90นี่ก็เล่นทรายอยู่นี่นะ เราเดินไปดูริมทะเลหน่อยสิ โอ้ฝรั่งเล่นเซิร์ฟกันนะครับหนาวๆอย่างนี้นะโอ้โห ไม่กลัวหนาวเลย คลื่นก็เหมือนหัวหินนะครับ ไม่เท่าไหร่แต่หน้าแต่ ดูจากลักษณะหาดแล้วเนี่ยน่าจะแบบลึกลงไปเลย แต่ก็ไม่นะเขา ก็ยืนเล่นกันได้ปกตินะ น่าจะลึกตรงออกไปตรงนู้นลึกนะครับแล้วก็ เข้ามาตื้นเลยสร้างเป็นคลื่น แต่เย็นเจี๊ยบเลยเล่นกันได้ยังไงครับสุดเรือสุด อะไรคะ
อันนี้คือหลุมลาวา
ลาวาเหรอคะ หลุมลาวาใช่ไหมคะ
ใช่
เป็น
ถ้าใครโดนอันเนี้ยจะตาย อุ๊ยเราเจอสมบัติ ตรงนี้จะลึกนิดนึง
ค่ะ ครับมาดูน้ำแข็งที่นี่ครับเป็นแบบนี้ให้นะครับ
ใหญ่จังเลยค่ะทุกคน
เป็นถุงสูงให้นะครับ ตักใส่ถุงไปหน่อย โอ้โห มื้อเย็นค่ะ สดๆจากริมทะเลเลยนะครับ แม่ครัวเป็นแบบว่าแม่บ้านญี่ปุ่น มีนาเบะเนื้อนะครับ แล้วก็ เนี่ยปลาก็แล่
ไปดูไข่กัน ไข่จะเป็นยังไง
เอ้ย Nani ลองหกลูก
นี่ครับเสิร์ฟมาเป็นชุดนะเป็นเซตโตะ
เสิร์ฟที่ไหนคะ
แต่วันนี้ไม่มีห้องอาหารนะโรงแรมนี้มีแค่15ห้อง และเป็นชุดประดงประดิบนะ เสิร์ฟที่ห้องนอนเลยครับทั้งข้าวเย็นข้าวเช้า
น้องมือมาให้